เปลี่ยนชื่อมาเป็น
แค่ดาเธอ
เพชรอาเธอร์โอ้โหหลังจากเปลี่ยนชื่อมานี่โชว์ความใช้ได้มากเหลือเกิน นี่คือเข็มขัดแชมป์เส้นที่เท่าไหร่ของน้องเนี่ย
เส้นแรกครับ
เส้นแรกในชีวิตเลยเหรอ โอ้ วันนี้เกมการชกเป็นไงเอาพูดถึงเกมการชกหน่อย
ไม่มีอะไร กดดัน
เพราะอะไรไม่ไม่กดดันเลยเหรอ
ไม่
นี่คือการชิงเข็มขัดแชมป์ของเรานะ เพราะเพราะอะไรถึงถึงไม่กดดันเอาพูดพูดถึงเหตุผลตรงนี้หน่อยทำไมถึงไม่กดดัน
เรา
เพราะคู่ต่อสู้เขาแฟนคลับมาประมาณห้าร้อยครึ่งพันน่ะตกใจเสียงเชียร์ไหม
ไม่
ไม่ตกใจ เรามีบางนัดคนเดียว <laughs> เอาอยู่ใช่ไหมโอ้ลูกพี่มา มาถอดมงคลด้วยนะวันนี้ จังหวะแรกๆมันเป็นยังไงมันมันมัน มันเป็นยังไงบ้างอ่ะพูดถึงช่วงแรกๆก่อนก่อนที่จะที่น็อกเขาอ่ะตอนนั้นเป็นยังไง
ไม่มีอะไรไม่อึดอัดด้วยครับ
ไม่หลัดด้วยโดนไหมโดนโดน
ไม่โดน
โดนเข่าโดนอะไรของน้องของหน้าได้ไหม
ไม่โดนชกสบาย
เขาสบายเหรอจังหวะจังหวะน็อกนี่มันยังไงมันเกิดขึ้นยังไง
โดนศอกครับ
มันจะเขาเขาเลยลุยเข้าไป
เขาเดินเข้ามาก็
คือเราเราเตรียมเราเตรียมอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไง
เตรียมอยู่แล้ว
เตรียมอยู่แล้ว เข้าตรงไหนเขา
โดนศอกเข้ามา
เขาหมับไปเหรอ จังหวะโดนลงไปนะคิดว่าคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้ไหม
ไม่
รู้เลยใช่ไหมโดนเต็มเต็มเลยใช่ไหม
โดนเต็ม
ก่อนก่อนลูกนั้นนี่มีไหมมีมีมีจังหวะที่ที่เราที่เราสับศอกไปโดนเขาไหม
โดนมีอาการเหมือนกันนะ
มีอาการช่วงยกไหน
ยกสอง
ยกสองยกแรกเรายกแรกนี่เรา โดนก้านคอใช่ไหม จังหวะนั้นเต็มเต็มไหม
เต็มแต่ไม่เป็นไรซ้อมดี
ซ้อมมาดีถ้าถ้าถ้าเกิดซ้อมมาไม่ดีเรียบร้อยไหมเรียบร้อยตั้งแต่ยกแรกเลยใช่ไหมโอ้ยวันนี้เข็มขัดเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ชัยชนะครั้งนี้อยากจะมอบให้กับใครบ้างครับน้องอ่ะ
มอบให้กับลูก
ฮะ
มอบให้กับลูก
ฮะ
มอบให้กับลูก
ลูกลูกใครครับ
ลูกผม
เอ้าเพชรอาเธอร์อายุเท่าไหร่เนี่ย
แปด
สิบแปดปีมีลูกแล้วเหรอ ลูกอายุกี่ขวบไหมนี่น้อง
ห้าเดือน
อ๋อเพิ่งมีลูก อ่ะห้าเดือน วันนี้แฟนมาไหมนี่
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาอยู่ที่ไหนครับโทษแฟนอยู่ที่ไหน
อยู่อุบล
อยู่บนอ๋อมีลูกแล้วห้าเดือนโอ้โหเข็มขัดแชมป์มอบให้กับลูกให้กับใครอีกเอาบอกน้องน้องบอก
ให้กับเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
อ่าในค่ายอ่าอ่าบางมัดก็มานะวันนี้
ใช่
มีอาชีพเท่าไหร่
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท จากใครครับ
จากพี่หนึ่งครับ
จากพี่หนึ่งชัยวัฒน์นะ โอ้มีในใจไหมที่หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยอยากจะอยากจะอยากจะพิสูจน์ฝีมือกับใครมีไหมตอนนี้
แล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์
วันนี้พิกัดที่ได้ก็คือร้อยแปดปอนด์ใครก็ได้ใช่ไหม โอ้ยวันนี้ สุดยอดเลยเอาอยากจะมีอะไรบอก ฝากถึงลูกนี่เอาลูกอยู่บนนี่เอาเราทำสำเร็จแล้วนี่เพื่อลูกนี่เอาบอกให้เลยเอาบอกบอกถึงลูกหน่อย
ทำสำเร็จนะครับ
บอกถึงลูกหน่อยพ่อทำสำเร็จแล้วหนู อ๋อไม่เป็นไรนะโอ้ย ยินดีด้วยน้องยินดีด้วยครับผม